เส้นทางที่รกชันบนภูเขาสูงในเขตนิคมสร้างตนเองเบตงจังหวัดยะลา กลายเป็นอุปสรรคในการเข้าตรวจสอบพื้นที่กันออกที่เป็นป่าสมบูรณ์ ซึ่งไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ได้ แต่กลับถูกบุกรุกแผ้วถางเพื่อขยายแนวเขตทำกิน จากเดิมที่นิคมกำหนดไว้ไม่เกินคนละ 50 ไร่ แต่พบว่าพื้นที่กว่า 2,000 ไร่ถูกบุกรุกทำให้ที่ดินของการนิคมที่มีประมาณ 90,000 ไร่กำลังเผชิญกับการถูกลุกล้ำอย่างรุนแรง
หลังจากที่เราเดินเท้ามาประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ เหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นก็จะถึงพื้นที่ที่ถูกบุกรุกนะคะ ซึ่ง การบุกรุกที่เกิดขึ้นสร้างความเสียหายให้กับป่าจำนวนมากค่ะ
เส้นทางที่เพิ่งสร้างขึ้นใหม่เพื่อเปิดทางให้รถจักรยานยนต์ขึ้นสู่ยอดเขาสูง หลังเจ้าหน้าที่เพิ่งกลับจากการตรวจสอบเมื่อ 3 วันก่อน สะท้อนว่าขบวนการบุกรุกป่าไม่เกรงกลัว และหลังการเดินเท้าเกือบ 4 ชั่วโมง เราก็พบกับสภาพของต้นไม้สยา ซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็ง และเป็นที่ต้องการของตลาด ขนาดตั้งแต่ 2 คนโอบ ถูกเผาเหลือแต่ตอตะโก พร้อมต้นยางพาราที่ถูกปลูกขึ้นมาแทนที่ บนเนื้อที่ป่ากว่า 200 ไร่ ที่บ้านนากออำเภอเบตง ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ 9 แปลงที่ถูกบุกรุก ซึ่งจากข้อมูลพบว่ากลุ่มนายทุนได้ว่าจ้างชาวจีนห่อมาตัดไม้ โดยจะมีคนดูต้นทางส่งสัญญาณเมื่อเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ ทำให้การจับกุมใน 7 ปีที่ผ่านมา สามารถดำเนินคดีได้เพียง 54 คดี แต่แทบจะไม่สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ หลายคดีจึงต้องงดสอบสวนขณะที่การรื้อถอนก็ไม่สามารถทำได้ จนกว่าศาลจะตัดสิน ซึ่งกินเวลาไม่น้อยกว่า 1 ปี ทำให้นายทุนบางคนนำพื้นที่ป่าที่บุกรุกมาปล่อยเช่าไร่ละ 5,000 ถึง 6,000 บาท
จะเป็น ลักษณะรุกคืบจากแปลงเดิมแต่ที่เขาถือครองอยู่แล้ว
เราดูแลยังไงคะกับการรุกคืบ
เราจะห้ามปรามนี้เราเฝ้าระวัง เป็นการทำงานร่วมกัน
ต้นยาง4 ปีแล้วให้ตรงนั้นให้ไปจัดการตรงนั้น ก็ตรงนี้ก็ยังลังเลอยู่เหมือนกันว่ามันจะทำได้ไหมนะครับหนึ่งถ้าพวกผมนี่เป็นอิสลามเนี่ยถ้าไปทำลายทรัพย์สินเขาแล้วมัน ตรงนั้น มันจะเกี่ยวข้องกับ บทบัญญัติด้วย
จากภาพถ่ายทางอากาศยังพบว่าพื้นที่หลายแห่งของการนิคมสร้างตนเองเบตง ถูกบุกรุกอย่างกว้างขวาง แต่ข้อจำกัดเรื่องกำลังพลและการทับซ้อนของพื้นที่ของการนิคม กรมป่าไม้ และอุทยานแห่งชาติบางลาง ซึ่งบางส่วนถูกกันเป็นสวนป่าพระนามาภิไธยทำให้กฎหมายที่บังคับใช้เกิดการลักลั่น จึงกลายเป็นช่องว่างทำให้ความสมบูรณ์ของป่าเริ่มเสื่อมถอยลง TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย PBS รายงาน